สู่การเวียนว่ายตายเกิดของอัตภาพร่างกาย ที่เราเรียกว่าเป็นคนเป็นสัตว์ ที่มีการเกิดใน31ภพภูมิในสี่สมุฏฐานในการเกิดนั้น ในปรมัตถ์ทั้งสี่มีอะไรบ้าง มีจิต89ดวง นี่คือตัวธรรมะมีจิตจิตที่มันเกิดขึ้นแล้วมันรู้อารมณ์ต่างๆได้ มีสภาวะรู้นะ ถ้าไม่มีจิตมันจะรู้อะไรไม่ได้ นะเหมือนท่อนไม้ก้อนดินนะก้อนหิน นะพวกนี้ มันจะไม่มีจิต ไม่มีจิตครองอยู่ มันก็จะรู้อะไรไม่ได้ มันก็จะไม่เป็นผลอะไร สองเจตสิก เจตสิกเนี่ยเป็นอาการที่ประกอบอยู่กับจิต อย่างเช่นเราตื่นขึ้นมาเรามีความรู้สึก ตัวเนี่ยนี่คือเจตสิกความรู้สึกตัวนี่คือเจตสิก บางทีเราก็เห็น พอมองเห็น มีความรู้สึกว่า พอใจไม่พอใจเนี่ยก็เจตสิก หรือ เราคิดขึ้นมาเราร้องไห้เสียใจ ถึงสิ่งที่ไม่ดีที่เกิดขึ้นกับเราที่ผ่านมาในอดีต มีความรู้สึกเสียใจขึ้นมานี่เจตสิก หรือมีความรู้สึกที่ดีใจเราได้รับรางวัลถึงนู้นถึงนี้นี่คือเจตสิก อย่างเงี้ย แล้วหมวดที่สามคือรูปนะรูปเนี่ยเป็นที่ตั้งนะเป็นอารมณ์เป็นทวาร นะในภพภูมิที่เกิดมาในขันธ์ห้าเนี่ยเรียกว่า ปัญจโวการะปฏิสันธิจิต เป็นภพภูมิที่เกิดในขันธ์ห้านะ มันก็จะมีรูปเนี่ยเป็นฐานเป็นสมุฏฐานเป็นที่ตั้ง